ที่สายคุณปราณีนะคะ จังหวัดบึงกาฬคุณปราณีถามเรื่องของการรังวัดที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปราณีอยู่ไหมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ถามว่า
เรื่องรังวัดที่ดินทำไมคะ
ถามว่า ไอ้สปกนะคะสปก
อืม
มันคือมันเป็นที่ของคุณมรดกคุณแม่แบ่งให้นะคะ
ครับ
คือเจ้าข้างๆนะเขาไปขึ้นเอาหมดเลยมาเป็น10 กว่าปีแล้ว
เอา
ทำอย่างไรถึงจะได้คืนคะ
ที่สป ที่ต้องไปก็ที่เอาไปได้ยังไงเรา
ก็ตอนนั้นมันเป็นเลยคือไอ้หนูบิจะไปทำงานก่อสร้างแหมก็ปลูกไม้ยูคาทิ้งไว้
ถือ
เวลาสปกมาวัดคือหนูไม่ได้อยู่บ้านไง
<laughs> ผมเข้าใจแล้วถ้างั้นคุณเนี่ยประเภทได้สปกและไม่ทำกินคนอื่นเขาก็
แล้วก็ไม่ได้อยู่
ไม่ตอนนั้นมันเป็นที่วีนว่างเปล่าอยู่นะคะ
มาเอาสิทธิ์ไป ก็ใช่ไงเขาให้คุณมากี่ปีแล้วคุณได้สปกนี้มาตั้งแต่กี่ปีรับจากแม่ตั้งแต่ปีไหน
ค่ะ
ตั้งแต่ไอ้มันได้ตั้งแต่ทีแรกเลยแต่ไอ้
ปีปี
ไปค้นดูประวัติไปเสียภาษีมาตั้งแต่ปี49นะคะ
ปีหนึ่ง
แล้วเขามาขึ้น
49 แล้วคุณ
แล้วที่ข้างเคียงเขามาขึ้นมาปี50น่ะ
แล้วเขาได้สปกไปแล้วเหรอ
เขาได้เขาขึ้นเป็นสปกไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ยุ่งยากเขาก็ให้ใบสปกให้ไปทำใหม่ที่สปก แต่สปกน่ะไม่คืบหน้าเลยมีแต่นับปีโน้นปีนี้ตั้งแต่อยู่จังหวัดหนองคายแล้วจนมาขึ้นจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ยังไม่ได้เลยค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวนะเขาแจก
คือเจ้าของที่ดินนี่เขาไม่ได้ยุ่งยากนะเพราะที่ข้างเคียงเขาก็รู้ว่าเป็นของหนู พ่อกับแม่แบ่งให้
เขาก็ เขาก็ไม่ได้มาครอบครองอะไรใช่ไหม
ไม่เขาครอบครองถือสิทธิ์สปกไงคือไปขึ้นเป็นที่แปลงนั้นหมดเลยไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณปราณี คำว่าครอบครองหมายความว่าเขาก็ไม่ได้เข้ามาในที่ดินไม่ได้ทำประโยชน์คุณยังทำประโยชน์อยู่ไหม
ไม่เขาทำประโยชน์นะเขาทำประโยชน์เพราะมันขึ้นเป็นสวนยางหมดแล้ว
อ๋อ
เขาทำประโยชน์พอเวลาไอ้ ได้ผลประโยชน์ไอ้ทางรัฐเขาช่วยมามันก็ไปเข้าของเขาหมดเลยคือเราไม่ได้อะไรคือเราได้ทำกินเฉยๆ คือหนูอยากจะได้เป็นชื่อของตัวเองก็ไปติดต่อส
อืม
อืม
ปกก็ ไปที่ไอ้ศูนย์ดำรงธรรมเขาก็ ทีแรกมันติดธกสแล้วเขาก็ไปถ่ายออกมาแล้วให้หนูไป ใบจริงเขาก็ให้หนูมาก็พาผู้ใหญ่บ้านก็พาไป
ไม่เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
แต่เขาต้องรอคุณมานิดย้ายกลับมาก่อนนะ
คุณปราณีคุณเล่าแล้วมันไปทางโน้นทีทางนี้ทีมันดูสับสนนะ
คะ
เอาว่าคุณได้รับสปกแบ่งแยกมาจากแม่ใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีสปกค่ะที่แรกมันเป็นที่ว่างเปล่ายังไม่มีที่ไม่มีใบอะไรเลยนะ
โอเค โอเคโอเคเข้าใจแล้วทีนี้คุณพูดได้งงหมดเลยเนี่ย คือครอบครองที่ดินเปล่าอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครอบครองที่ดินเปล่าอยู่ปรากฏว่าที่ข้างๆเนี่ยเขาก็ไปขอสปกมารังวัดให้เป็นที่ข้างๆไปแล้วใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอเคจบครับเรื่องนี้ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะเป็นการแย่งสิทธิการครอบครองไปตั้งแต่ต้นเพราะคุณไม่ได้ไปขึ้น คนข้างๆเขาไปขึ้นเขาก็ได้ไปมันเป็นสปกของเขาไปแล้วอะครับ
แต่เราคุยกันแล้วเขาบอกว่า
ไม่ได้ครับไม่ได้คุณคุยกันเองไม่ได้คุยกันเองไม่ได้ที่สปกเนี่ยนะมันเป็นที่ที่ไม่มันคุณเขาจะโอนให้คุณก็ไม่ได้
เขา
อืมต้องรัฐมอบให้
คุยกันได้โอนให้คุณก็ไม่ได้เพราะว่ามันคนข้ามไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ญาติกันแล้วอ่ะ ไม่ใช่ทายาทที่สปกจะโอนให้ได้เพราะฉะนั้นที่ว่างเปล่าครอบครองที่ว่างเปล่าอยู่ๆเพื่อนมารังวัดสปกมารังวัดและออกให้คนอื่นไปใช่หรือเปล่าครับเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราจะไปทวงยังไงล่ะถึงตอนนั้นเราไม่ได้อยู่ไม่ได้ทำกินที่ว่างเปล่าที่ว่างเปล่านี่คุณรู้ไหมปีเดียวเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
มันก็ทำกินมาตลอดนั่นแหละแต่ตอนนั้นหนูไม่อยู่บ้านไง
คุณปราณี <laughs> นี่ไงครับคุณคำว่าที่ว่างเปล่าคุณปราณีฟังอย่างนี้ครับ ที่ว่างเปล่าคือที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ไม่ใช่ว่าที่ว่างไม่ได้ทำอะไร
เหรอ
คนละเรื่องกันนะ
อ่า
ที่ว่างเปล่าก็คือที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีโฉนดไม่มีนส3ไม่มีสค1ไม่มีสปกนี่ก็เรียกว่าว่างเปล่า
แต่หนูก็ได้เสียภาษีมาทุกปีนะคะ
เมื่อ ฟังต่อนะปราณีฟังต่อนะ
ค่ะ
พอมันเป็นที่ว่างเปล่าเสร็จปั๊บเนี่ย คุณเสียภาษีดอกหญ้าใช่ไหม
ก็น่าจะใช่นะคะ
อย่าน่าจะนะถ้าคุณอ้างว่าคุณเสีย
มันมีใบเสร็จมีอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ
นั่นแหละอันนั้นแหละเขาเรียกว่าภาษีดอกหญ้าภาษีบำรุงท้องที่นะครับแต่ว่าคุณไม่ได้อยู่อ่ะ
อืม
คุณมาทำงานก่อสร้างอยู่ใช่หรือเปล่าครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเขาครอบครองเขาแย่งสิทธิ์ครอบครองปีเดียวได้เขาเลยครับ
อืม
นั่นแหละครับเขาแย่งสิทธิ์การครอบครองที่ดินมือเปล่าว่างเปล่าเนี่ยต่อให้คุณเสียภาษีต่อให้เป็นโฉนดนะครับคุณปราณี
ค่ะ
คุณถือโฉนดอยู่นะคุณมาทำงานก่อสร้างอยู่10 ปีกลับไปปั๊บเพื่อนครอบครองปรปักษ์แล้ว
อันนั้นเป็นโฉนดนะ10 ปีแต่นี่เป็นภวท
โฉนด 10 ปี ที่ว่างเปล่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆเรียกว่าที่ว่างเปล่า
อ่าฮะ
ที่ว่างเปล่าคือที่หลวง
ค่ะ
มีคนเข้าไปครอบครองทำกินแย่งสิทธิ์คุณคุณไม่มาไล่เขาเขาก็แย่งสิทธิ์เขาพอถึงก็ประกาศเขตปฏิรูปที่ดินเขาออกสปกก็ไปแจ้งสปกเขาก็ได้ไปปราณีทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ
1 ปีหมด ก็ไปยื่น
แล้วสมมติว่าเราไปฟ้องกันนี่คือเขาจะยึดเป็นของสปกหมดแล้วมาแบ่งใหม่ได้ไหมคะ
ฟ้องไม่ได้ครับคุณฟ้องไม่ได้ด้วยคุณจะเอาอะไรไปฟ้องเขา
เขาทำตามขั้นตอนถูกต้อง
เขาทำตามขั้นตอนแล้วครับก็เป็นการแย่ง
ตั้งแต่ต้น
ไม่
สิทธิ์การครอบครอง
เขาบอกว่าถ้ามีคนไปทักท้วงคือหนูได้ยินข่าวมาว่า
แย่งสิทธิ์การครอบครอง ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามีคนไปทักท้วงนี่เขายึดเขาเป็นของหลวงหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับถ้ายึดเป็นของหลวงหมดหมายความว่าเขาทำผิดเงื่อนไขสปกครับ
เหรอ
ใช่ อันนี้เขาไม่ได้ทำผิดอะไรในเงื่อนไขเขาแย่งคุณมาตั้งแต่เป็นที่ว่างเปล่าตั้งแต่ไม่มีสปก ตอนนั้นคุณมาทำงานก่อสร้างอยู่
แล้วสรุปแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ไปถ้าหนูเสียไปแล้วไอ้ที่นี้ถ้าเขาจะมาแย่งคือไม่ยอมไม่มาเอาของลูกลูกหนูจะได้อะไรหรือเปล่าล่ะเนี่ย
ประนี้หนู ที่ไหนอีกอะครับ
มีกรณีของลูกขึ้นมาอีกเหรอ
นี่แหละสมมติว่าเขาก็ไม่ได้มาแย่งหรอกตอนนี้นะคือเขาก็ให้หนูทำกินไปนั่นแหละเกิดว่าไอ้อยู่นานไปนี่เขาจะมาไล่ที่หนูจะได้ไหมเนี่ย
ถ้ามันเป็นสปคเขาคุณก็ไม่มีสิทธิ์จะได้แล้วเขาถ้าเป็นของเขาเขา
แล้วเกิดถ้าเขามาไล่หนูนี่เขาก็มีสิทธิ์ใช่ไหม
มีสิทธิ์ เขาเป็นเจ้าของสปกใช่หรือเปล่าครับ
น่าจะใช่นะเพราะมันเป็นใบเป็นชื่อเขาหมดเลยอะ
ใช่แต่เขาแบ่งให้เราทำกินเฉยๆถนอม
ใช่เขาก็ต้องให้ออกก็ต้องออกครับ แล้วนี่ เดี๋ยว เข้าประเด็นก็ให้แล้วไม่ทำกินไปให้คนอื่นเช่าผิดเงื่อนไขคุณไปร้องสปกเดี๋ยวเขาเพิกถอนเนอะไป เนอะผิดเงื่อนไขไง
เอาทางเขาผิดกันขายไม่ทำกินให้คนอื่นทำ
ไม่ทำกินนะเขาให้ทำกินไปให้คนอื่นเช่าไม่ได้
อืม พี่ปราณีให้ลูกเช่าอยู่ใช่ไหมหรือว่าให้ทำกินฟรี
ไม่ค่ะคือตอนนี้หนูมาอยู่บ้านแล้วแล้วปลูกยางใหญ่ได้กรีดแล้ว
ๆอืมในพื้นที่นั้นแหละเนาะ
จ้า
แล้วเสียค่าเช่าไหม
ก็เพิ่งเขาไม่ เอาภาษีกับหนู2 ปีปี63กับ64เนี่ยหนูไปเสียเขาไม่รับ เพราะว่าคุณก้อนเขาจ่ายไปแล้วแต่ทุกปีเขาเอามาทุกปีหนูมีใบเสร็จทุกปีเลยค่ะ
คุณปราณีครับผมสรุปแล้วนะเรื่องคุณนะคุณอย่าพยายามที่จะไปเอาที่แปลงนี้นะครับหนึ่งมันเป็นสปกสปกเนี่ยมันตกได้แก่ทายาทของคนที่เป็นเจ้าของสปกถ้าเขาให้คุณทำกินคุณอยู่เฉยๆคุณทำตัวนิ่งๆเนี่ยคุณก็ไม่เดือดร้อนนะแต่ถ้าคุณจะโวกเวกโวยวายอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาจะยึดคืนหมดนะ
โดนหมดทั้งคู่อะครับ เขาก็ยึดไปให้คนอื่นเสียเลยถ้าอีกฝ่ายหนึ่งที่ได้สปกมาถูกต้องแล้วและไปทำผิดเงื่อนไขของสปกคุณปราณีครับอยู่เฉยๆนะครับอย่าโวยวายนะครับอย่าชุ่นอย่าชุ่น
ค่ะ
เนี่ยทำกินต่อไปนิ่งๆเงียบ
ทำกินไปเพื่อนเขาให้ทำกินเขาเอื้อเฟื้อก็ดีแล้ว
ๆนี่
แต่ถ้าคุณคิดจะไปเอามาเป็นเจ้าของนะเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สปก ก่อนหน้านั้นน่ะคุณอาจจะครอบครองอยู่ก็จริงแต่มันเป็นที่ดินว่างเปล่ากฎหมายเนี่ยการแย่งสิทธิ์ครอบครองที่ว่างเปล่าแค่ปีเดียวเขาก็ได้สิทธิ์ไปขึ้นสปกเขาก็ได้มาเขาได้มาเสร็จปั๊บเขายังเอื้อเฟื้อให้คุณทำกินคุณก็ทำไปเถอะครับ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณจะคิดจะเป็นเจ้าของสปกถึงคุณก็ดีถึงลูกก็ดีเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ยึดให้คนอื่นไปหมดเลยครับ สวัสดีครับ
ยึดนี่คือยึดหมดทั้งของหนูและของเขาเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับถ้าเขาผิดเงื่อนไขนะโดนนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราก็ไม่มีที่ทำดินทำกินแล้วนะคะ
อยู่นิ่งๆนะคุณปราณี
ถ้าหนูไม่มีที่ทำกินถ้าหนูไม่มีที่ทำกินแล้วเขาก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมของหนูแค่7 ไร่ของเขา20 ไร่อ่ะ
อืม
ไม่รู้แหละอันนี้ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเอาว่า
โอเคค่ะ
เงื่อนไขก็เป็นอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ